สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูปุ้ยในรายวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ มาฝึกประสมคำสระอู เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กับคุณครูแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ก่อนอื่นคุณครูมีเพลงสระอู เป็นเพลงช่วยจำมาให้เด็กๆฝึกร้องกันก่อนนะคะ
ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั้นอยู่ที่ใดสระอู นั้นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั้นอยู่ที่ใดสระอู นั้นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนู
จบไปแล้วนะคะเด็กๆ กับเพลงช่วยจำสระอู เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องสระอูกันค่ะ สระอูนะคะ มีสระเป็นเสียงยาวนะคะ เราจะเขียนไว้ใต้พยัญชนะต้นนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนสระอูกันค่ะ วิธีการเขียนสระอู ง่ายนิดเดียวค่ะเด็กๆ วิธีที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆวงกลม ม้วนหัวนะคะ แล้วก็ลากลงมา ขีดไปทางด้านขวามือเล็กน้อย แล้วก็ขีดขึ้นตรงยาวขึ้นไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองเขียนตามคุณครูอีกรอบนึงนะคะ ม้วนหัว ลากลงมา ขีดไปทางขวามือเล็กน้อย แล้วก็ขีดขึ้นไป อ่า ง่ายใช่ไหมคะ วิธีการเขียนสระอู คล้ายๆกับการเขียนขอไข่นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไป เดี๋ยวเรามาฝึกการอ่านคำที่สะกดด้วยสระอูกันนะคะเด็กๆ เรามาฝึกอ่านออกเสียงคำสระอูกันค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ ปออูปู ปออูปู หออูหู หออูหู งออูงู งออูงู ชออูชู ชออูชู ถออูถู ถออูถู ดออูดู ดออูดู ฟออูฟู ฟออูฟู ถออูถู หออูหู ถู หู ถออูถู หออูหู ถู หู เก่งมากเลยค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ บรออูรู ปออูปู บรู ปู บรออูรู ปออูปู บรู ปู
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ไม่มีภาระงานนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านเสียงคำสระอูให้คล่องๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองฝึกอ่านกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้า เด็กๆคอยติดตามนะคะ ว่าคุณครูจะมาสอนกันเรื่องอะไรอีก สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย